โรคหืดหอบอาจจะเกิดอาการกำเริบ เพราะผู้ที่เป็นทานอาหารชนิดใดมากเกินไป มาหาคำตอบในมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์ จากนั้นพักชม 180 วินาทีข่าว ต่อด้วยละครนางบาปค่ะ
รายการต่อไปนี้จัดเป็นประเภทรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สยามที่เปลี่ยนเป็นนามว่าไทยฝรั่งยุคใหม่ต่างก็เรียกไทยแลนด์เมืองทองมีของดีหมื่นแสนทั่วดงทุกแดนไม่ต้องข้ามฟ้าไปไหน เจริญเทคโนโลยีก้าวล้ำวัฒนธรรมก็อยู่ควบคู่กันไป ภูมิปัญญาให้ความสุขหลากหลายของดีๆมากมายมาเจอด้วยตาตัวเอง ไทยแลนด์แดนศิวิไล ใครใครก็รักเมืองไทย ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ตาตื่นเชิดใจ ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยฮะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Master Key Thailand รายการที่เป็นกุญแจเปิดสู่อารยธรรมไทยของเรานะครับ
มาสคีไทยแลนด์ อยากจะให้ความรู้อะไรแก่บางทีสมัยนี้วัยรุ่นอะไรเยอะๆใช่ไหมของเก่าๆบางทีไม่รู้เรื่องเลย
ลืมไปแล้ว
เรานี่แหละเป็นผู้คนแก่ที่จะนำเอาสิ่งความรู้เก่าๆเอามาเสนอให้ซึ่งเป็นความจริงหมด
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสัปดาห์นี้มีใครกันบ้างที่จะมาร่วมสนุกกับรายการผู้แข่งขันของเราทั้ง3ท่านครับ
ยืนอยู่นั่นครับ
คุณจอยสุนันท์สาจิรมณีกุลนะครับ ท่านที่สองนะครับน้องแอนแอนเทสครับ
ครับผม
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณปุ๊กกี้ชุลีพร สวัสดีค่ะ เริ่มกันจากคำถามข้อแรกเลยป๋าชอบดูหนังจีนกำลังภายในไหม
ชอบดูฮะคือคุณปู่ของผมเนี่ยตอนนั้น
ปู่อีกแล้วเหรอครับ
ผู้เฉียวเฉียวเฉียวอ่ะ โอ้โห ที่คุณทราบไหม
แล้วมีดเนี่ยไม่ตั้งนานแล้วเรื่องนี้กับอีกเรื่องทานยังคมอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหมีดทื่อเลย
ใช่ มันฟันกันจนทู่หมดแล้ว อ้าวมีดเธอก็รับสิให้มันคมขึ้น
เขาใช้อะไรรับ
เฮ้ยที่รับมีดครับผม
ที่รับมีด
ใช่
รับยังไงครับ
โยนมา
เอาฮึบ โอ้โหหินรับมีดได้ นี่แสดงวันนี้ต้องมีอะไรเรื่องราวปัญหาเกี่ยวกับมีดแน่ๆเอามีดมาเล่นอย่างเงี้ยผมว่าแก๊งเด็กป๋ามต้องมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับมีดมาแน่ๆเลยไปฟังกันครับ
เห็นมันมองอยู่แล้วไปเลยไปดูเลย
เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยเห็นอันนี้ไหม
เคย
ยัง คือผมอยากจะถามว่าเพื่อนๆน่ะเคยดูกายกรรมกันบ้างไหม
เคยนะ
เคยสิเคย และเคยอยากเล่นกันบ้างไหม
อยากมากเป็นคนที่ชอบอะไรแบบเสียวๆอะไรอย่างงี้
วันนี้ผมมีนักกายกรรมอันดับหนึ่งเลยนำตรงมาจากประเทศจีนเลย ขอเชิญคุณหวังเสี่ยวเน่ คุณหวังเสี่ยวเนี่ยครับวันนี้จะมีอะไรมาสอนพวกเพื่อนๆผมหรือเปล่าวันนี้
มีแน่ๆใครอยากจะเล่นกล่อง
ดิฉันเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยต้องตัวอ่องงั้นต้องฝึกกลางดักตัวกล่องเชิญเลยเชิญเลย
ดัดตัวให้อ่อนๆก่อน
หลักตัวเลย
ดัดตัวให้อ่อน
ช่วยได้
เดี๋ยวขอน้องลงไปก่อนนะดัดตัวให้อ่อนๆ
โอเคโอเค
ไล่ลีมากลีมากลีมากแล้วใครอยากจะเล่นอีก
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่น
กล่องอื่นย่อตัวให้ต่าง ตา วางไว้นี่ละกระโหลกข้างมือกระโหลกข้าง กระโหลกข้างมา กระโหลกกระโหลก
จะบ้าเหรอ นี่มันฝึกสุนัขนี่ใช่กายกรรม โอเคขายกันแหละ
พอ ผมว่าอย่างนี้มันดูธรรมดาไปครับมีอะไรแบบหวาดเสียวไหมแบบเสี่ยงๆหน่อยปามีดมีไหมครับ
ไล่แต่กองอึ่งลือต้องฝึกให้ชิงกับกลางเป็นเป้ากอง
แค่พื้นฐาน
เป้าเลยเป้า
ลองเป็นเป้าลองเป็นเป้า
นะ
เสี่ยวเน็ก ไหนคุณบอกว่าคุณเป็นมือหนึ่งประเทศจีนเลยไง ไม่เห็นเข้าสักอันเลย
ลือไปลูลีลี
ใครบอกไม่เข้า นี่
โอ้โห ทำหน้าอะไรเนี่ยจิ๊บเป็นอะไรเนี่ย
ก็หลุดมานี่อีกดอกเนี่ย
เอาเฮ้ยออโต้ อย่าบอกนะว่าแกไปโดนมีดของหวังเสี่ยวเน็ตอีกคนนึงเนี่ย
เปล่าฉันน่ะโดนมีดบาดอุตส่าห์เอามาจากอรัญยิกนู่นแน่ กะว่าจะมาโชว์ให้พวกแกดูซะหน่อยด้านไม่ระวังมันเลยบาดเอาให้เนี่ยเห็นปะ
โอ้โห นี่มีดอรัญยิกคุณภาพดีขนาดนี้นี่เขาใช้ไม้อะไรมาทำเป็นฐานในการตีมีดครับ
อ๋อ ไม่รู้อะครับ ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
คำถามของเราน่าสนใจครับไม้อะไรที่ชาวอยุธยานิยมใช้ทำเป็นฐานสำหรับทำมีดอรัญญิก 1. ไม้มะม่วง
2.
ไม้ไผ่
3.
ไม้กงกลาง
4.
ไม้จิ้มฟัน พร้อมแล้วลุย น้องแอน น้องแอนครับ
แอนนะคะ ไม้ไผ่ค่ะ
ไม้ไผ่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ฐานที่ทำจากไม้ไผ่จะให้ความร้อนสูงกว่าไม้ชนิดอื่นนอกจากนี้นะครับไอการทำมีดอรัญญิกเนี่ยนะครับไม้ไผ่ยังสามารถทำประโยชน์อื่นๆอีกหลายอย่างได้เช่นทำด้ามค้อนทำด้ามมีดซึ่งช่างตีมีดอรัญญิกนี่ต้องใช้อยู่เป็นประจำครับจำไว้เลยว่าถ่านไม้ที่ให้ความร้อนสูงมากๆเลยคือถ่านไม้ไผ่นี่แหละครับทำให้น้องแอนเนตนะครับรับไป 25,000 คะแนนครับ
น้องแอนเนตครับ
แอนเนตมาเลยครับมานี้น้องแอนมา
กับเราที่นี่ครับ
น้องแอนเนตสามารถเลือกแผ่นป้ายได้จากกะปิตราเรือใบ แฮปปี้จากดีแท็ก ผลิตภัณฑ์โฟร์โมส
น้ำดื่มคริสตัล ยาสีฟันคอเกต ปลากระป๋องซูเปอร์ซีเชฟ โซเล็กแฮนดี้ล็อก
ท้องผูกใช้ยาถ่าย 1 2 3 เครื่องดื่มเป๊ปซี่ แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม
ครับผม หนึ่งป้ายครับ
ดีแท็กค่ะ
แฮปปี้จากดีแท็กนะครับ ขอให้โชคดีนะครับได้กุญแจ master key ไปไขออกทุกตู้ครับกับโบนัสไลปอนเอฟ รักน้ำรักปลารักซากุระ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟและไลปอนกลิ่นชามะนาวสูตรไหนก็ไร้สาร มาถึงช่วงโบนัสไลปอนเอฟครับมาดูว่าน้องแอนเนตจะได้รับคะแนนเพิ่มอีก 50,000 คะแนนหรือเปล่าเลือกจากประตูของไลปอนเอฟทั้ง 4 ประตูครับ
3 4 ได้ทุกประตูเลยครับเลือกเลยครับ
ประตูที่ 3
เลือกไลปอนเอฟ3ครับขอให้โชคดีครับออกไม่ออก ชับออกครับแกะออกไปโอเคโชคดีครับ 1 2 3จริงด้วยนะครับ น้องแอนเนตก็ได้ไปอีก 50,000 คะแนน
ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
สะอาดและสบายตัวละสิ ผิวบอบบางของวัยแบบเบาะเนี่ยต้องสะอาดอยู่เสมอนะ นี่ไงมามี่โป๊กโกะใหม่สำหรับวัยแบบเบาะโดยเฉพาะ หนึ่งเดียวที่มีช่องรองรับอุจจาระเหลวรูปหัวใจ ดูสิอึไม่กระจายไม่เลอะไปทั่ว ผิวก้นสุขภาพดีอย่างเนี้ยก็อารมณ์ดีเลย
มามี่โป๊กโกะยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน
แบบเบาะ
ยูนิชาม จุดด่างดำจัดการซะ ด้วยโลชั่นมิสทีนไวท์สปาใหม่ Spot Defense จุดจบของผิวมีจุด
ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปา Spot Defense
มิสทีนมาแล้วค่ะ
เราไปดูกันว่าทำไมเขาจึงเลือกไลปอนเอฟเป็นผู้ช่วย
ก็ผ่านการตรวจสอบแล้วนี่คะว่าไม่มีสารตกค้างจากน้ำยาล้างจาน
เพราะส่วนผสมของเขาคัดเลือกแต่วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี
ล้างได้สะอาดล้างได้เยอะด้วยนะคะ
ยืนยันคุณสมบัติเหนือชั้นไลปอนเอฟและไลปอนชามะนาว
ติดอกติดใจไปไหนติดเชฟไปด้วย
อยู่ไหนชีวิตไม่ขาดความอร่อยไปปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟอร่อยระดับซุปเปอร์ซีเชฟทั้งปลาทั้งซอสซุปเปอร์ซีเชฟ
เรื่องเด็กๆดื่มแบรนด์จูเนียร์ทุกวัน
ถ้าหน้ามันทำให้หมดโอกาสใกล้ชิด ลอง Pond's Oil Solution Facial Scrub มี Oil Clearing Beads ช่วยขจัดสิ่งสกปรกและความมันส่วนเกิน พร้อม zinc ช่วยป้องกันความมันบนใบหน้า เพื่อหน้าสะอาดไม่มันจนคุณกล้าชิดใกล้ แก้มชนแก้ม ด้วย Pond's Oil Solution Facial Scrub
ในที่สุด เธอก็พบว่าเปาวินวอชช่วยแก้ปัญหาเสื้อเหม็นอับแม้ต้องซักและตากในเวลากลางคืน ช่วยลดกลิ่นอับตัวจริง ต้องเปาวินวอช
ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลวันแม่ ขอเป็นแม่ที่มีลูกชายล้วนนี่ดูวิธีการหลอกล่อลูกของเขา น้องฟ้าพี่คะอย่าใช้ความรุนแรงค่ะ
ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ตาตื่นเชิดใจ ดูมาสเตอร์คีย์ไทย
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 นะครับ กับมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์ของเรา วันนี้เรามาคุยกันนิดหนึ่งครับ เรื่องของการกินเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยเยอะขึ้น
มังสวิรัติ
มังสวิรัติหรือ